โอเคครับผมก็สวัสดีครับอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผม nero XGCN นั่นเองนะครับผมก็วันนี้มาทำการตัดเกรด Ranger ตัวละครตัวปกติและ Ranger ตัวละครธาตุแสงธาตุมืดที่มาในปี 2024 นี้นั่นเองนะครับผมเป็นการพูดถึงภาพรวมในแต่ละตัวนั่นเองนะในส่วนของ Ranger ปีนี้นะครับผมก็จะมีตัวละครที่น่าสนใจ ถือว่าค่อนข้างจะเยอะเลยนะ ก็เดี๋ยวในส่วนของ detail เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันละกันเนาะนะครับ ถ้าเราพูดถึงในส่วนของ Ranger ตัวปกติเนี่ยถ้าคนที่เพิ่งมาเล่นนะครับผมเราจะเห็นภาพจำณปัจจุบันนี้เนาะว่ามันเป็นตัวละครที่ก็ใช้งานได้ในส่วนของลีกทั่วไปเนาะลีก top นะครับผมเขาจะไม่ค่อยนิยมเล่นกันนะครับอันนี้คือภาพจำของคนที่เป็นผู้เล่นใหม่ๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนใดคนหนึ่งเนาะที่เล่นมานานแล้ว เราจะเคยเห็นภาพที่ตัวละครอย่างบอสจาเข้ตัวของดุริยางค์พวกนี้เป็นตัว meta นะครับผมแบบติด rank สูงๆอ่ะ master ตำนานอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมพวก ดาวินชีอะไรประมาณเนี้ยคือเมื่อก่อนเนี่ยตัวปกติเนี่ยนะครับผมต้องบอกว่ามันเป็นตัวละครที่ใช้งานร่วมกับโคโลโบร่วมกับแสงมืดได้ดีมากๆเลยนะแต่ว่าพักหลังมานี้นะครับไอแสงมืดเนี่ยมันมีเยอะมากเนาะไอพวกตัวปกติเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยเฉิดฉายนะครับผมแต่ว่าปีนี้ก็จะมีตัวละครที่ ก็พอจะเฉิดฉายได้บ้างนะครับผมถึงแม้ว่าเราเนี่ยอาจจะพูดว่าเป็นตัว meta ได้ไม่เต็มปากสักเท่าไหร่เนาะแต่ว่ามันก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ถือว่าฮิตมากๆในปีนี้นะครับก็เดี๋ยวค่อยไปพูดถึงละกันเนาะ แล้วก็ก่อนจะเข้าสู่คลิปนะครับผมก็จะมี การนะครับผมฝาก ID นะครับผม ID ของผมเองนะก็ ID นี้ผมจะปล่อยนะครับผมเพราะว่า ส่วนตัวผมไม่ค่อยมีเวลานะไม่ค่อยมีเวลาแบบได้เล่นได้ฟาร์มนะครับผมก็อยากจะปล่อยสำหรับคนที่อยากจะจัดก็ ติดต่อที่เพจได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้ละกันเนาะนะครับผมราคาก็ตามรูปเลยนะครับโอเคประมาณนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับผมก็จะมี Ranger ตัวปกติทั้งหมดนะรวมกับแสงมืดด้วยเนาะก็จะมีอยู่ทั้งหมด 18 ตัวเลยนะครับผมก็จะเรียงไปแต่ละเดือนเลยนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเข้าสู่คลิปละกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยละกันแล้วก็ไปเข้าสู่คลิปกันได้เลยนะครับผมไปลุยนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวละครนะครับผมตัวแรกละกันของปีนี้นะเป็นตัวละครมูลมังกรนั่นเองนะในตัวของมูลมังกรตัวนี้นะครับผมเป็น Ranger สายพลังธาตุน้ำเนาะซึ่งลักษณะเด่นก็คือเป็นตัวชนนะครับที่ถือว่ามีความอึด ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมจะใช้คำว่าอึดมาก มันก็ใช้ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยเทียบกับอะไรเนาะถ้าเทียบกับแสงมืดมันก็ไม่ได้อึดหรอกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับตัวละครที่เป็นตัวปกติเหมือนกันอย่างเงี้ยก็ใช้คำว่าอึดมากได้เหมือนกันนะครับในตัวของเจ้ามูลมังกรตัวนี้ก็เป็น Ranger ตัวหนึ่งนะครับที่มี skill buff ค่อนข้างจะดีเนาะเป็นตัวละครที่มีทั้ง buff หลบ buff ต้านแล้วก็ buff เคลื่อนที่นะแล้วก็ จุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือเป็นตัวละครที่สามารถใช้ความสามารถในการโคลนนิ่งพรรคพวกเนาะเอามาช่วยในการจ่าย damage ช่วย buff ได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับผมก็ให้เป็นในส่วนของ rank A ละกันในตัวของเจ้ามูลมังกรยามค่ำนั่นเองนะครับผมก็ A กันไปเนาะ แล้วก็ถัดมานะครับผมเป็นตัวละครอย่างเซเลน่ามงกุฎนะ ในตัวของเซเลน่ามงกุฎตัวนี้เป็น Ranger สายว่องไวธาตุน้ำเนาะตัวนี้ก็เป็น Ranger สายลูกผสมเนาะเล่นได้ทั้งทาง cri แล้วก็เล่นได้ทั้งในส่วนของdamage นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะ แต่ส่วนตัวผมมองว่าถ้าจะเอาตัว damage ธาตุน้ำเนี่ยผมว่าบัตเต็ดน่าจะจบกว่านะครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็ดีนะก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับก็มีความสามารถในการอัญเชิญพรรคพวกออกมาเนาะหรือว่าความสามารถในการโคลนนิ่งพรรคพวกนั่นเองนะครับก็ให้เป็น tier A เหมือนกันในตัวของเจ้าเซรีน่ามงกุฎนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถัดมานะครับผมเป็นตัวของ Ranger ธาตุแสงธาตุมืดตัวแรกของปีนี้นะเป็นตัวของเจ้าบอสผู้กันเนาะตัวนี้นะครับผมเป็น Ranger ตัวกันบินนะแล้วก็เป็น Ranger สายไหวพริบธาตุมืดเนาะในแง่ของการใช้งานเนี่ยตัวนี้ผมว่าก็เป็นตัวที่ใช้งานได้นะครับผมได้เนาะแต่ว่า ถ้าเรามอง ถึง Ranger ตัวกันบินที่มาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยผมว่าตัวพวกนั้นเนี่ยมันดูคุ้มกว่าตัวนี้นะครับถ้าจะเอามาปั้นเป็นร่าง max และกะใช้งานยาวๆผมว่าตัวที่เป็นตัวกันบินตัวอื่นอ่ะมันดีกว่านะครับผมอย่างเช่นตัวของมูลอ้วนนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวของซารีหิมะนะครับหรือจะเป็นตัวของไอฮอกกี้หรือแม้แต่กระทั่งสลับแบบตัวกันบินสำหรับคนที่เป็นสายฟรีแบบกบม่วงน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะเล่นตัวของเจ้าซารีหมักลุกอะไรประมาณนี้ซะมากกว่านะตัวเนี้ยถ้าเอาความคุ้มค่าผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ที่แบบจะเอากบม่วงไปปั้นเนาะนะครับผมให้เป็น A นะผมให้เป็น tier A เพราะว่าเราจะเอากบม่วงไปปั้นกับ Ranger ตัวกันบินเนี่ยถ้าเป็นคนที่มีกบม่วงน้อยๆเนี่ยผมว่ามันไม่คุ้มนะครับมันไม่คุ้มก็ให้เป็น tier A เนาะตัดคะแนนตรงที่มันไม่คุ้มค่าเท่าไหร่นะครับผมแต่ถามว่ามาเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แหละนะครับผมในตัวของเจ้าบอสผู้กันนะครับแล้วก็ถัดมานะครับผมเป็นตัวของเจ้าบราวนะครับบราวดีเจนะครับผมบราวดีเจนั่นเองนะในตัวของบราวดีเจนะครับผมเป็นตัวละครที่ผมว่าค่อนข้างจะใช้งานได้ดีเหมือนกันนะเป็น Ranger ตัวแทงเนาะซึ่งตัวนี้จะเป็น Ranger tank ธาตุไม้นะครับผมตัวในการยิงก็ยิงประมาณจุด60นะในตัวของเจ้าบราวดีเจตัวนี้นะครับผมเป็นตัวละครที่ skill buff ค่อนข้างจะดีเหมือนกันเนาะมี buff เคลื่อนที่ buff หลบแล้วก็ buff สร้างเกราะเลือดนะครับ กินอายคล้ายๆนาฬิกาปูแต่ว่าไม่มีอมตะประมาณนั้นเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีแบบร่างโคทำให้ตัวของมันเนี่ยสามารถเกาะกลุ่มกันได้ไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมว่าเป็นตัวละครที่เอาไว้ยืนชนได้ดีเหมือนกันนะในส่วนของ damage อันนี้ผมว่ามันก็ดีนะมันมีแบบใบอยู่เหมือนกันแต่ว่า ด้วยความที่มันไม่ได้ทะลุอมตะเนาะมันอาจจะหวังผลได้ยากนะครับแต่ว่าก็อาศัยตัวอื่นช่วยก็ได้อยู่เหมือนกันนะในตัวของเจ้าบราวไอดอนนะครับผมให้เป็น tier A ละกันในตัวของเจ้าบราวไอดอนตัวนี้นะครับผมว่าน่าใช้งานอยู่เหมือนกันเนาะแล้วก็ในส่วนของร่าง9ดาวเนี่ยมีความสามารถ ให้เราเนี่ยไปลุ้นในเรื่องของเฮือกสุดท้ายได้อีกด้วยนั่นเองนะครับผมก็เอาไปในส่วนของ tier A ละกันในตัวของเจ้าบราวไอดอนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถัดมานะครับผมเป็น Ranger อีกตัวหนึ่งกันที่มาในรอบเดียวกันเนาะเป็นตัวของโคนี่ไอดอนนะครับโคนี่ไอดอนตัวนี้เป็น Ranger สายหัวพริบธาตุไม้นะครับแล้วก็เป็น Ranger ที่มีตำแหน่งการยืนถือว่าค่อนข้างดีเลยเนาะตำแหน่งประมาณ300กว่าๆนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นตัวละครที่ damage ก็พอใช้งานได้นะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้สุดโต่งนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับ collabo ที่เป็นเบอร์3เนี่ยผมว่ายังไงก็สู้ collabo เบอร์3ไม่ได้เนาะลองเอาไปเทียบกับไอตัวใหม่อะนะครับไอตัวใหม่ที่มารอบนี้เป็นผมดำไอตัวนั้นก็เก่งกว่านะครับตัวนี้มันก็อาจจะแบบไม่สุดเท่าไหร่นะผมให้เป็น tier B แล้วกันในตัวของเจ้าโคนี่ไอดอนตัวนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีร่างโคลนด้วยเหมือนกันนะก็จะใช้งานก็ไปใช้งานกันได้แต่ว่าผมว่าไม่คุ้มเท่าไหร่ในการจะปั้น max นะครับผม แล้วก็มาต่อกันที่ Ranger ธาตุแสงธาตุมืดในเดือนเดียวกันเนาะก็จะเป็นตัวของเจ้าเซลลี่ไอดอนนะครับตัวนี้เป็น Ranger ธาตุแสงที่ต้องบอกว่าปีนี้ยังเก่งอยู่มากๆตัวหนึ่งเลยนะครับแล้วก็มีคนใช้งานก็ถือว่าเยอะนะ Master ตำนานนะครับก็มีคนใช้งานเนาะข้อดีก็คือเป็นตัวละครที่สามารถเอามาเป็นตัวละคร combo ตัดแร่ได้ damage ก็ถือว่าแรงนะครับผมแรงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เทียบกับบาร็อกนะครับบาร็อกมัน damage ก็จะจัดจ้านกว่านะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ใช้งานได้สำหรับคนที่แบบไม่มีบาร็อกอย่างเงี้ยก็พอเล่นได้เนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมมันก็จะมีเรื่องของ skill ที่ buff ได้ดีเหมือนกันเนาะมีอมตะนะครับผม buff หลบ buff heal เลือดอะไรประมาณนี้ผมว่าตัวนี้ก็เป็นตัว buff ที่ดีได้เนาะ damage ก็มีนะครับ buff ก็ได้เล่นทาง combo ก็ได้นะผมให้เป็นในส่วนของ rank SS ละกันนะครับผมในตัวของเจ้าเซลลี่ดีเจนั่นเองนะครับผม แล้วก็ถัดจากตัวของเจ้าเซลลี่ดีเจนะครับผมเราก็จะย้ายไปที่เดือนใหม่ละกันนะเป็นตัวละครอย่างเจมส์3ทหารเสือนั่นเองนะในตัวของเจ้าเจมส์3ทหารเสือตัวนี้นะครับผมเป็น Ranger สายไหวพริบธาตุไฟเนาะตำแหน่งการยืนก็ถือว่าใช้งานได้นะครับผมประมาณ300จุดนะในตัวของเจมส์นะครับผมตัวนี้ก็จะมี skill damage ที่จริงๆมันก็ใช้งานได้นะแต่ว่ามันต้องอาศัยเพื่อนในการช่วยล้างอมตะนิดนึงนะครับแล้วก็จะมี skill buff ที่ป่วนได้ดีนะครับผมมีการใบ้ศัตรูด้วยนะครับแต่ว่าไม่ทะลุอมตะทำให้ตัวของเจ้าเจมส์ตัวนี้ผมมองว่าภาพรวมเนี่ยไม่ค่อยผ่านนะครับมันต้องพึ่งเพื่อนเยอะจนเกินไปนะในตัวของเจ้าเจมส์ตัวนี้ให้เป็น tier C ละกันนะครับผมคือ skill เนี่ยถ้าเราดูอ่ะมันดูแบบเฮ้ยมันดูดีนะแต่ว่าพอมันแบบไม่มีทะลุอมตะอย่างเงี้ยมันก็ลดความน่าใช้งานลงไปนั่นเองในตัวของเจ้าเจมส์ตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็ให้เป็น tier C ละกันนะแล้วก็ถัดมานะครับผมเป็นตัวละครอย่างมูน3ทหารเสือนะตัวนี้นะครับผมเป็น Ranger สายพลังธาตุไฟเนาะซึ่ง เอาตามตรงเลยปีนี้มาครบเลยนะในส่วนของ Ranger สายพลังเนี่ยแต่ละธาตุเนี่ยมีทั้งไม้ทั้งน้ำทั้งไฟเลยเนาะซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นธาตุไฟนะครับตำแหน่งการยืนถือว่าโอเคเลยนะยืนที่จุด 50 แล้วก็แร่ใช้งานไม่เยอะมากเลยตัวนี้นะครับ skill เนี่ย เป็นตัวละครที่ skill ก็ ดูอ่านแล้วดูดีนะครับแต่ว่าเล่นจริงเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับมันสู้ตัวของ DJ สู้ตัวของ ไอ้มูลมังกรไม่ได้นะผมให้เป็น tier B และกันในตัวของเจ้ามูล3ทหารเสือตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ถัดมานะเป็นตัวละครสุดเท่นะครับผมอย่างตัวของเจ้าบราวนะครับผม3ทหารเสือเนาะในตัวของเจ้าบราว3ทหารเสือตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น Ranger สายว่องไวธาตุมืดนะครับผมตัวนี้ตำแหน่งการยืนไม่ค่อย work เท่าไหร่เนาะยืนค่อนข้างจะใกล้นะครับผมแล้วก็ skill การใช้งานเนี่ยจริงๆมันก็ดูดีอยู่นะแต่ว่าเล่นจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เก่งสักเท่าไหร่นะครับซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยถ้าถามนะว่าปั้น max คุ้มไหมนะครับถ้าเป็นคนที่มีกบม่วงจำกัดแบบปั้นได้สักชุดหนึ่ง2ชุดอะไรประมาณนี้ผมว่าไม่คุ้มค่าที่จะปั้นนะครับอันนี้พูดเลยว่าถ้าเรามีกบม่วงจำกัดไม่คุ้มค่าที่จะปั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีกบม่วงเหลือต้องการ Ranger ธาตุมืดเอามาใช้งานเนี่ยมันก็พอเล่นได้นะครับผมให้เป็น tier A เหมือนกันนะผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าคือถามว่ามันเก่งไหมมันก็เล่นได้นะมันก็เล่นได้แต่ด้วยความที่เรา weight น้ำหนักกับความคุ้มค่าในการปั้น max อย่างเงี้ยผมว่ามันไม่คุ้มค่าสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับก็ให้เป็นในส่วนของ tier A นะครับผม แล้วก็ถัดมานะครับผมเป็นในส่วนของเดือนใหม่ละขึ้นมาเป็นตัวละครอย่างแกะนะครับผมนักฟันมืออาชีพเนาะตัวนี้มีข้อดีอย่างแรกเลยก็คือแร่น้อยมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เป็น Ranger ตัวชนที่ตำแหน่งการยืนก็ใกล้ๆนะครับใกล้สุดๆตัวหนึ่งเลยนะครับผมว่าตัวนี้เอาไว้เป็นตัวละครยืนชนได้อย่างดิบดีเลยเนาะ skill buff นะครับ buff ก็ดีนะแต่ว่าติดที่แบบตัวเลขของตัวเจ้าแกะเนี่ยมันค่อนข้างจะ buff ได้น้อยนะครับผมแบบ 30% บ้างอะไรประมาณเนี้ยมันดูแบบ buff ได้น้อยเนาะก็จะมี buff หลบนะครับ buff ต้านอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีฮิวเลือดนะครับแต่ว่าค่ามันดูน้อยนะครับอันนี้ก็อาจจะติดขัดตรงนี้กันไปนะครับแต่ว่าภาพรวมมันก็ดูดีนะแล้วก็เรื่องของ damage อย่างเงี้ยนะครับผมมันก็พอใช้งานได้เนาะให้เป็นในส่วนของ tier A เหมือนกันนะครับผมก็เป็นตัวละครที่สามารถโคลนนิ่งพรรคพวกได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมก็จะ feel คล้ายๆกับตัวของ มูนนะมูนนักเชิญมังกรตัวนี้เลยนะครับผมมีการโคลนนิ่งพรรคพวกอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ถัดมานะครับผมก็จะเป็นตัวละครอย่างชิชินะครับชิชิตัวนี้เป็น Ranger ประเภทตัวกันบินนะเป็น Ranger สายว่องไวธาตุน้ำเนาะตัวนี้นะครับผมเป็นตัวละครที่ผมว่ามันก็กันบินได้ดีในระดับหนึ่งเหมือนกันนะสำหรับคนที่เล่นแล้วรู้สึกว่ามีปัญหากับตัวของอลิสบินเนี่ยใช้ตัวของชิชิเนี่ยเอาไปช่วยได้เยอะมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับก็ให้เป็นในส่วนของ rank A แล้วกันในตัวของเจ้าชิชิตัวนี้นะเป็น Ranger ตัวกันบินที่ก็ใช้งานได้ดีนะแต่ว่าถ้าถามความคุ้มค่าเนี่ยผมว่าหมากรุกนะครับมันดูคุ้มค่ากว่าเนาะมันสู้กับหลายๆธาตุได้ดีกว่าเพราะว่ามันมี skill ในการผลักนั่นเองนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับผมเป็นตัวละครสุดจ้าบอย่างตัวของเจ้ามูนนักปั่นจักรยานนั่นเองนะตัวของเจ้ามูนตัวนี้นะครับผมก็เป็น Ranger ตัวหนึ่งที่ก็มีช่วงหนึ่งนะครับที่ติด meta กันเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นตัวละครที่มันป่วนศัตรูได้ดีเนาะนะครับผมถ้าเกิดว่าเราสร้างตัวของเจ้ามูนตัวนี้มันเกาะกลุ่มกันได้เยอะๆเนี่ยมันจะสามารถยก Ranger ของศัตรูเนี่ยได้แบบพึบพับพึบพับเลยนะแล้วก็บางทีเนี่ยถ้า Ranger ของศัตรูเนี่ยมีน้อยนะเราสามารถเนียนๆไปตีป้อมแตกได้เลยนะเพราะว่าตัวนี้มันจะยกลอยขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นตัวป่วนได้ดีเนาะมีทั้งการโคลนนิ่งตัวเองมีทั้งการโคลนนิ่งพรรคพวกนะครับ skill buff ก็ถือว่า buff ได้ดีนะครับในระดับหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวละครที่สามารถ buff รี skill ได้นะครับแล้วก็เรื่องของ damage นะครับอาจจะไม่แรงแต่ก็พอต่อได้อยู่นะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ก็ใช้งานได้นะก็ใช้งานได้นะผมให้เป็นในส่วนของ tier S ละกันในตัวของเจ้ามูนนักปั่นมืออาชีพเนาะจริงๆให้ SS ก็ได้นะประมาณนี้ผมให้เป็น SS ละกันในตัวของเจ้ามูนนักปั่นมืออาชีพนั่นเองนะครับผม แล้วก็ไปต่อกันที่ตัวต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของ Ranger เดินใหม่ละก็จะมาต่อกันที่มูนในอำเภอนะในตัวของเจ้ามูนในอำเภอตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น Ranger สายว่องไวธาตุไม้เนาะลักษณะการใช้งานนะครับผมเป็น Ranger ตำแหน่งตัว damage นะแต่ว่าข้อเสียก็คือยืนใกล้นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับผมก็จะมีความสามารถเนี่ยหลักๆเลยก็คือเป็นตัวละคร buff cri แล้วก็จะมี damage ที่ยิ่งทะลุอมตะได้อีกด้วยนะแต่ว่ามันไม่มีป่วนใหญ่มาให้เนาะนะครับผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันก็อาจจะยังไม่สุดนะแล้วก็ตำแหน่งการยืนเนี่ยค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงนะเจอเมงูมินยิงทีก็อาจจะเล่นได้ยากละนะครับก็ให้เป็นในส่วนของ tier A ละกันนะเป็น Ranger แบบตัวทรงๆนะครับไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมเป็นตัวของเจ้ามูลในอำเภอนะครับแล้วก็มาต่อกันที่ตัวต่อไปนะครับเป็นตัวละครอย่างโคนี่สาวน้อยนั่นเองนะตัวนี้นะครับผมเป็นตัวละครที่ผมว่าโอ้โหเก่งจัดตัวหนึ่งเลยนะ skill นะครับมันอาจจะไม่ได้ดูว้าวมากนะครับถ้าเทียบกับ Ranger โคลโบหรือว่า Ranger แสงมืดในช่วง top ๆเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้ดูแบบว้าวมากเพราะว่า skill buff ของตัวเจ้าเนี่ยนะครับเจ้าตัวของโคดี้เมืองเถื่อนเนี่ยมันก็มีตัวอื่นที่ buff ได้ดีกว่าเนาะนะครับอย่างนาฬิกาปลุกก็ buff ได้ดีกว่าอะไรประมาณนี้แต่ว่าตัวของเจ้าโคนี่เมืองเถื่อนตัวนี้นะมันเป็นตัวละครที่มีความอึดจากความสามารถ hyper นะครับเวลาปล่อยตัวออกมาเนี่ยมันจะมีความสามารถในการติดเนาะ barrier สมมุติแบบนะครับผมก็คือ จู่โจมมาเลยนะครับผมเราไม่สะทกสะท้านนะครับพร้อมรับ damage ทุกท่วงท่านะครับผมตัวนี้นะเป็นตัวละครที่มันจะได้เปรียบตรงนี้เนาะซึ่งผมเคยเจอตัวเนี้ยนะครับผมเขาใส่เซตเกียร์เป็นเซตเกียร์เวอร์ชันแบบ เน้นนะครับเน้นปล่อยตัวไวเลยเนาะช่องแรกนะครับผมเป็นคาถานางฟ้านะครับผมที่เน้นปล่อยตัวไวของเกียร์ฟรีนะครับผมช่องกลางเป็นรองเท้ารถแร่แล้วก็ช่องสุดท้ายนะครับผมบางคนที่แบบเกียร์ดีหน่อยนึงก็จะเป็นหูแมวนะครับผมที่เป็นรอบของ ธีมฮาโลวีนนะครับผมหรือบางคนเนี่ยถ้าไม่มีหูแมวก็จะใช้เป็นในส่วนของ เกียร์จี้นางฟ้านะครับผมที่มันมีค่าปล่อยตัวไวอ่ะนะครับก็ทำให้ตัวเนี้ยนะครับผมมันปล่อยตัวไวแบบสู้ตายเลยนะครับผมปล่อยตัวไวฟุบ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 วิ่งออกมาติดความสามารถบาริสมบูรณ์แบบอ่ะแล้วก็ยิงชนยิงชนนะครับผมแล้วก็จะใส่ตัวบินไปด้วยอะไรประมาณนี้ให้ตัวบินเนี่ยบินเข้าไปตีป้อมแตกได้เลยนะตัวนี้ถือว่าเป็นตัวละครที่เอาไว้เสริมทีมได้ดีนะในตัวของเจ้า สาวน้อยเมืองเถื่อนตัวนี้นะครับผมให้เป็น tier S เลยนะครับผมให้เป็น Ranger Tank No 1ของฝั่งตัวปกติเลยนะใครอยากจะไปเล่นดูก็ไปลองเล่นกันได้นะครับผมสามารถใส่เกียร์เป็นเซตแทงก็ได้เซตเปิดตัวไวก็ได้แล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่ใครจะไป create เนาะแต่ส่วนตัวผมนะถ้าให้แนะนำก็จะแนะนำว่าเป็นไม้กระทาปล่อยตัวไวนะครับรองเท้าแล้วก็กระเป๋าหรือจะเอาเป็น ที่คาดผมหูแมวก็ได้นะครับถ้ามีนะถ้าไม่มีก็ใช้เป็นกระเป๋าก็ได้นะครับผมในตัวของเจ้าคนนี้สาวน้อยเมืองเถื่อนนั่นเองนะตัวนี้มีความสามารถในการกันนาฬิกา5วิด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับผมเป็นตัวละครอย่างอันนี้มันมาผิดเดือนนะครับเป็นตัวละครอย่างตัวของเจ้าเฮ้ยถูกแล้วนี่นะครับอ่ะถูกแล้วนะครับผมเป็นตัวของเจ้าบอสนะครับบอสซิตี้ฮันเตอร์นะในตัวของเจ้าบอสซิตี้ฮันเตอร์ตัวนี้นะครับผมก็เป็นตัวละครที่ต้องบอกว่า โอ้โห เข้าเกมมาปุ๊บเนี่ยปรับเปลี่ยน meta เป็นว่าเล่นเลยนะครับผมตอนแรกเนี่ยนาฬิกาคือแบบปุ้มบ้ามปุ้มบ้ามนะครับผมพวกตัวหนึ่งก็อยู่ในส่วนของ meta กันเยอะเนาะ Ranger ธาตุแสงนะครับเก่งๆพวกแท้งอย่างเงี้ยพวกอนูบิสพวกมายากลอย่างเงี้ยก็ยังอยู่ใน meta กันอยู่นะพอตัวของบอสมืดเข้าเกมมาเนี่ยตัวเหล่านั้นนะครับหายเกลี้ยงนะหายเกลี้ยงเลยผมใช้คำว่าหายเกลี้ยงเลยนะเพราะว่าถ้าพูดถึงแท้งหน้าปัจจุบันนี้นะครับหนักไปทางธาตุมืดนะถ้าเอาแบบ แสงมืดเนาะนะครับผมก็จะหนักไปทางด้านมืดเลยก็คือจะมีตัวของยมทูตแล้วก็นาฬิกาปู่เป็นหลักนะครับผมณตอนนี้นะตัวนี้คือเก่งจัดเลย damage คือหนักมากๆเลยนะผมให้เป็น tier SS เลยละกันในตัวของเจ้า บอสเมืองเถื่อนนั่นเองนะครับผมตัวนี้ของดีนะก็ถ้า สิ้นเดือนนี้ไม่มานะครับไปรอกลางเดือนมกราคมมาแน่นอนในตัวของเจ้าบอสเมืองเถื่อนหรือว่าบอสซิตี้ฮันเตอร์นั่นเองนะครับผมตัวนี้เก่งแบบไม่มีข้อกังขาเลยนะครับแล้วก็ถัดมานะครับผมเป็นตัวละครธาตุแสงอีกตัวหนึ่งนะก็คือท่านประธาน KSM นั่นเองนะในตัวของท่านประธาน KSM ตัวเนี้ยผมว่ามันเป็นตัวละครที่ มันไม่ค่อยมีจุดเด่นแบบชัดเจนเท่าไหร่อ่ะนะครับผมอย่างไอตัวบอสมืดตัวเนี้ยมันก็เด่นเรื่องของ damage ไปเลยไงตัวเนี้ยนะครับมันไม่ค่อยเด่นอ่ะเพราะว่า มันเป็น Ranger ธาตุแสงมืดเนาะที่มาต่อจากไอตัวของบอสมืดนะครับคนก็เลยคาดหวังว่าไอตัวธาตุแสงตัวใหม่ที่จะเข้าเกมมาเนี่ยมันจะต้องเก่งไม่ ถ้าแบบอย่างแย่เลยนะก็คือแบบขอแบบใกล้เคียงแบบใกล้เคียงตัวเนี้ยนะประมาณเนี้ยนะครับคนก็คาดหวังเนาะเพราะว่าอยากได้ Ranger ธาตุแสงธาตุมืดตัวเก่งๆมานะครับแต่ว่าพอตัวของท่านประธาน KSM เข้ามาเนี่ยมันก็ไม่ถึงขั้น เก่งใกล้เคียงเลยผมว่าห่างกันเยอะอยู่เหมือนกันนะ2ตัวเนี้ยนะห่างกันเยอะอยู่เหมือนกันเนาะก็หลักๆของตัวเนี้ยนะครับผมก็เป็น Ranger ตัวยืนชนเลยแหละนะครับผมข้อดีมีไหมนะครับข้อดีก็คือมันอึดนะมันอึดเพราะว่ามีขวาน ในความสามารถ hyper นะครับที่มันทำให้ตัวของมันเนี่ยยืนต่อได้นะครับแต่ถามผมนะว่ามันคุ้มค่าในการปั้น max หรือเปล่านะครับส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้นนะถ้าเราเนี่ยมีตัวของอนุบิสอยู่มีตัวของอัศวินแสงอยู่หรือแม้แต่กระทั่งจะมีตัวของมายากลอยู่ก็ตามแต่ผมว่าเล่นตัวพวกนั้นไปก็ได้นะครับผมว่ามันไม่ได้มี Impact กับเกมขนาดนั้นเนาะนะครับผมให้เป็นในส่วนของ TS ละกันนะครับผมก็ยังดีที่มันยืนอึดอยู่แล้วก็มีความสามารถที่แบบเอาไว้กันนาฬิกาได้อยู่เหมือนกันนะครับผมให้เป็น tier S ละกันนะครับผมเป็นตัวของเจ้าท่านประธาน KSM นั่นเองนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ tier S เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ตัวใช่ไหมที่มัน tier ซ้ำกันนะครับตัวนี้กับตัวนี้นะครับถ้าถามผมนะความคุ้มค่าในการปั้นนะครับผมว่าตัวนี้คุ้มค่ากว่านะเพราะว่าเราสามารถใช้กบ ultra ในการปั้นได้นะเราไม่ต้องไปเสีย กบม่วงในการปั้นนะตัวนี้มันใช้กบม่วงนะซึ่งผมมองว่าถ้าจะใช้กบม่วงปั้นเนี่ยไปรอปั้นตัวเก่งๆดีกว่าแบบพวกบาร็อกบา บาวยมทูตนะครับบอสมืดหรือว่าจะเป็นตัวนาฬิกาปูอื่นๆจะดูคุ้มกว่าสำหรับคนที่จะหา Ranger ธาตุแสงธาตุมืดปั้นนะครับผมว่าไปปั้นตัวพวกนั้นคุ้มกว่านะตัวนี้ถ้าจะปั้นก็รอกบเหลือละกันนะค่อยปั้นนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันเนาะแล้วก็ถัดมานะครับผมเป็นตัวละครอย่างบราวนะครับผมองเมียวจินะตัวนี้เป็น Ranger ธาตุไฟสายไหวพริบนะครับลักษณะการใช้งานเนี่ยก็จะเป็น Ranger ตัว damage นะถามว่ามันเล่นได้ไหมนะครับมันก็เล่นได้นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบน่าใช้งานขนาดนั้นนะผมว่ามันเป็น Ranger แบบแนวทรงๆอ่ะนะครับผมมีความสามารถในการ heal ลง heal เลือดนะครับผมมี buff buff สะท้อน damage เนาะ damage ก็มีนะแต่ว่ามันจะไม่ทะลุอมตะมาให้นะผมให้เป็น tier A แล้วกันนะเป็น Ranger แบบแนวทรงๆนะครับไม่ค่อยน่าใช้งานเท่าไหร่นะครับแล้วก็ปิดท้ายกันที่ตัวของเจ้าเจสสิก้าแมชชีเนาะตัวนี้เป็น Ranger สายว่องไวธาตุไฟนะครับผมก็ ตัวนี้ก็เป็น Ranger อีกตัวหนึ่งเหมือนกันที่ผมมองว่ามันเป็น Ranger แบบแนวทรงๆอะนะครับผมก็ใช้งานก็ได้ไม่ใช้งานก็ได้นะผมให้เป็น tier A เหมือนกันเนาะ damage ก็มีนะทะลุอมตะด้วยแต่ว่าภาพรวมมันก็ยังไม่ถึงขั้น tier S นะครับผมก็ให้เป็นประมาณนี้นะก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ย จะเห็นด้วยกับผมหรือเปล่าเนาะก็ถ้าเกิดว่าใครที่เห็นด้วยก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผมก็ ประมาณนี้ละกันนะสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยละกันเนาะนะครับผมคลิปนี้จัดขึ้นตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ใครที่สนใจในส่วนของ ID ของผมก็ฝากด้วยละกันเนาะสามารถทักได้ที่เพจ Nero Fanpage นั่นเองนะครับผมอ่ะก็วันนี้ประมาณนี้ละกันเนาะไปเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย